นั่นตะสานห่างก็จะปลูกไว้
เมาหน่อยบ่แม่
สิบบาทจ้ะ
ที่บาทบ่ เอาสองถุง
โอ้ยไปตำ
เอามาตำ จังว่าจับเบิงมือนั่นหมากหวายอะนะ ตาบ่ดีบัดนี้เนี่ยเบิง นึกว่ามันหมากเมาหน่อย
บ่มีเหรียญจะมีบ่เหรียญแหน่
มีหรอบ่มีหรอก
เขาก็ซื้อห่านแรกได้นี่ <laughs> เดี๋ยวมันมีอยู่ เบิดละบ่ เบิดละบ่ เบิดละ ยังได้อีกกันนะ
มันแซ่บบ่ลูกนี่มันอยู่อัน
เอาว่าต่ำ
หลังบ้านนั่น ปลาตองเก็บเอาแล้วมัน
ตองกายบ่แม่
ปลาตองปลากาย
ปลายังปลาน้ำโขง
ปลาแม่น้ำโขงเฮาค่ะ
ยามนี่ปกติก็จะใส่เสื้อแขนยาวดอกอันนี้กางห่ม ฝนตก
ฝนตกฝนตก
คุณน่ะใส่เสื้อกันฝน อุ้ยมกหยังล่ะแม่
หนาว ปลาหมกไก่หมกหน่อไม้ไปสันลูก
มกปลามกไก่มกหน่อไม้
พ่อใหญ่จอยมาซื้อหมกปลายางปลาโขงนี่
ครับ จักอีหยังเนี่ยล่ะพุ่นทั้งพุ่นก็ได้
หากุ้งมันนี่
หาคือผมเลยเห็นอยู่บ่พ่อ
บ่เห็น
มีบ่
บ่มี
ผู้ใดขายกุ้ง กุ้งฝอยกุ้งอันนี้นะเอามาตำ <laughs> นี่เขาเจ้าบ่หันมาบ่เนาะ แม่นอยู่บ่ล่ะสวยแล้วเด้ล่ะ ไปตลาดใดก็รอหาแต่กุ้งแต่ก็มันบ่ค่อยมียาม อะไร กิน เพิ่นขายจังไดบ่นี่
ถุงละร้อย
ถุงละร้อย ถือตัวละสองบาทบ่ตัวละสองบาท อึดแล้วช่วงนี้ เมื่อนั้นผมอันอยู่ป่าน่ะนะปกติมันสิบินบ่มีเลยโอ้ยปีนี้คือเป็นแนวนี้ มันเป็นน้ำฝนดีบ่ เธอซื้ออะไร ของฝากเมืองเข็ม กล้วย กล้วยกล้วยหยังก็แม่ เออกล้วยตาก พ่อจะได้กุ้งบ่
พ่อครับได้แป้นปลาบดผมขายแล้วเบิดแล้ว
โอ้ขายหมดแล้ว บรรยากาศบ้านเฮาย่ำเสาร์ครับมื้อนี้วันจันทร์ตลาดนัดวันจันทร์เขมราฐ มีหยังแหน่ล่ะนี่ทั้งนี้
ไก่มกละไม้แก้ว
ผู้ใดผู้ใดได้กุ้งมาขายสิได้ขายเด้อมื้อนี้ คือบ่มีมื้อนี้
จากบ่มีผู้มา
เป็นแนวใด
เขาไปยามอยู่
โอ้เรากำลังปอกกันบักขามสิดองบ่นี่
แม่มกมาใหม่นั่น
นุ้ยแนวกินบ่ได้ นั่นน้ำลายแตกน้ำลายแตกน้ำมะขามเจ้านี่เนี่ย ยามใดจะสิดองมาขาย
บ้านนี่อยู่บ้าน ตัวดองก็มีอยู่ค่ะจะไปเดี๋ยวมา
<laughs>
ขายน้ำบ้านกับบ้านแล้ว
อยู่ไสก็ครับ
ตลาดนัดใช้หมู่บ้านนี่จะว่า
หน้าโพบ่เอ้ยบ่แม่นของเจียมของเจียมครับ ผมมักแล้วเห็ดแนวนี้แล้วบ่ได้ต้มนะแล้วแกะเอาโลดมันดองแซ่บเด้
แม่นบ่แกะ
เอาบางคนเพิ่น เออเพิ่นต้ม โอ้ยน้ำลายแตกเด้ ปลาลีปลาตอนแทนที่สิได้กินปลาขอนมันบ่บ่ขอนปี
บ่คอนบ่คอน
<laughs> งั้นบ่ขอนเป็นหยังคือบ่ขอน
บ่คอน
จักบาทแม่
สิบบาทต้มแล้วล่ะ
อันนี้จักบาทก่อนนี่
เอามาน้ำกันเลย
เท่าใดก่อนสิบบ่นี่
สิบมา
สิบเอ้า
เขาซื้อแล้วเพิ่นหกอันห้าสิบก็เอาสิบบาท
พ่อไอ้วันหนึ่ง โอ้ กังห่มกังห่มบ่แม่นกังแดดเด้อกังฝนพี่น้องเอ้ย
เอาตัวนี้ซะนี่งวนน่ะ
ผักกระแยงเรางามงาม แม่ นั่นเอากองหั่นหั่น แม่น <laughs> อยู่ไสเพิ่นขายหมากขายผู้ บ่มี ว่าแม่น
ข้างใน
ทางไหน
ข้างในข้างในจังได้นี่นี่ฮะนี่มีอยู่เก้าบาทค่ะ
ซาวบาทบ่ เอาเมื่อตำแจ่วแล้วก็นึ่งผักกระจ่อนบัดนี้ลวกผักกระจ่อนบัดนี้อุ้ย คัก มีแต่แนวคืออยากดอกคันยามฝนหั่น
ใส่แมงแข้งมันจังหน่อย
เออ แมงแคงแมงดาผักขาด หอยก็ยังมีอยู่เด้อหำขนๆนี่มันเพิ่ม บรรยากาศตลาดยามมื้อเช้าครับสองข้องสองฝั่งเดี๋ยวพาเลาะเบิ่งว่ามีอิหยังแหน่บัดนี้ ปลาปลากดบ่นี่ ปลากด แนวอยากคันบ่ทันมีเด้อ มีแต่แนวบ่อยาก <laughs> แนวนี้เขาเจ้าสิเอาไปคั้นส้มแหล้วนี่ ของยายเองบ่
ค่ะ
ปลูกเอง สิบบาท
เองอยู่น้ำโขง
เอาลูกซื้อซอยมัดหนึ่ง
ซื้อซอยแล้วในหมวกกับบ่ตัด เขาล่ะว่าเขาเห็นอีแม่เขาล่ะว่า
ซื้อซอยมัดหนึ่ง ซื้อไว้สิไปหากุ้งได้บ่นี่
เฮ้ยตะกี้แห่งเดียวว่าแต่ตอง
มัดบักใหญ่เราเฮ็ด
ตามมาคุ้มจ้าใบตองตูอันนั่นน่ะเด้เฮียเธอแตกก่อนแล้วอียักษ์
โอ้ แล้ว เราได้หน่อกล้วยมาได้ไสหน่อกล้วยหยังพ่อ
กล้วยหอมทอง
หอมทองบ่จักบาทนำเจ้า ซาวห้าสิบ
สามบาท
ซาวบาท
เออ
พอซื้ออยู่ ซาวบาท คันผู้ใดดูผู้ใดมัน ขี้กระบอง กินบ่ได้ดอกเอาไปดังไฟพี่น้อง แนวนี้ อันแต่ว่าก็หายากแหน่จักหน่อยนั่นล่ะ เพียกข้าวไหม้ บักฮวงหน่วยละสิบ ข้าวหลามข้าวไหม้ทั้งพี่เด้อ สิบบาทแล้วโอ้ย
ของสวนแม่
เจ้าของสวนมาเอง เราแค่สีหยัง
แดง
สีแดง เอามาลวกบ่
แม่ของใช้ เรียกอะไรหลาย
จักบาทละแม่
เก้าบาทค่ะ
อุ้ยคือปวดแต่
สิบบาท เก้าบาทเก้าถุงไง
เอาเอาถุงหน่อยนี่แม่
สิบบาท
ซื้อไว้ถ้าพ่อกุ้ง อยากได้กุ้งเนี่ยบ่มีกุ้งเลยมื้อนี้
กุ้งมาสวย
มาสวยบ่พ่อเอาสิเลาะจอบๆอยู่นำมื้อนี้ล่ะซะ ยังก็ถือล่มมาเลาะ
โอ้ยืนอยู่ไกลๆวันมันผู้ใหญ่
โอ้ย
ตายมาตั้งหนาไว้แล้วเดี๋ยวไปเรียนหนีแขอีกแล้วดิ
เตรียมกล้องอะญะ
ระวังงูดีๆนะขอเอวดีๆ
โอ้ยเศร้าเศร้าเศร้าไปหาเห็ดข่อยตัวถีบตัวเดียนคนละนอนบ่หลับข่อยย่าน
โดนจนได้คนว่าโอ้
เราเตรียมจบกันนะ
เต็มจอแล้วพี่นะ
แห้งยานเอาไปให้แขกกัดนั่น
ข่อยว่าไปเอารูปข่อยมาใส่อีก เอาไปไล่แขแขไล่อยู่
สมัยเพิ่นรอๆนะส่งผมน่ะรอไว้ไว้แบบนั้นอีกแม่
โอ้ยบัว
สัญญามาไผน่ะนะเพิ่นว่า
จนจื้อมาได้บ่มาไปหาเราเบิ่งกุ้งก่อนหาพ่อ ดำดำมีบ่แนวดำดำ
แต่สีขาวจ้ะ
โอ้ยมื้อนี้บ่มีดำ แซ่บอยู่เด้น้ำเรา
ไปเอามาขาย โอ้เขาเราเห็นหายตายเห็นแต่
เอา
โฆษณาร้านอื่น
พ่อค้าอิหยังคือ เปลี่ยนแล้วบัดนี้คือหนุ่มกว่า
สั่งหยังมากินก็บ่ได้
ครับลาบ ลาบซิมบ่ครับ
เขามินไปว่าเอานั่นเอานี่มากินบ่ได้กินเลย
อันผมอยากกินอันนี้ผมอยากกินตำกุ้งมื้อนี้
น้ำกุ้ง
บ่อันที่เจ้าไปทายทั้งอื่นน่ะนะเขายังว่าเอามาฝากเนี่ยตัวใดมันเป็นตาแซ่บ
มีบ่ โอ้ มันขานถือ
ว่าห้อยเรือก็ถือบ่โลเว้ย
ก่อน ก็สิกินตำกุ้งกินลาบครับผมก่อน
อ้อยเดียก็ถือโลละหกสิบเจ็ดสิบบาท
ห้อยเรือก็ถุงใหญ่หนึง
บ้านเฮามันร้อยสองร้อยร้อยห้าสิบ
แม่น
หกสิบบาทเจ็ดสิบบาท
แต่ว่าเขาทักไว้เขายังว่าเอามากินในต้นกาเขายังว่า
ไปรอน้ำผมดิล่ะ
เอา
ไปรอน้ำผม
เอาไผละสิขายให้ซุ่มนี่
ไม่ <laughs> ให้แม่เราขายพุ่นครับย่างสวนกันไปทางพุ่น
ไผละทีมงาน บ่
ครับหาเบิ่งกุ้งกันเถอะหามี
ไอ้ทงบ่ได้กุ้งมาบ่นี่
มาแต่เช้านี่นะ
บ่แล้วบ่แล้วอาจารย์บ่แล้ว
เบิดล่ะ โอ้ย ผู้เฒ่าอยากผู้เฒ่าอยาก ซื้อมาฝากผู้เฒ่า
บ่เฮ้ย
อาอย่าพาไป
เอาไม่หลายไม่เห็นหลายแล้ว
อยากกินกุ้งบ่มีกุ้งกินข้าวเมาก็ได้
แม่ อันละสิบละสิบละสิบละสามสิบสามโล
เอาคือเถือกเถือกจังนี่
เอ้า
แต่กี้คือยังจะขายโลละร้อย แม่นอยู่บ่
บ่นะขายร้อยห้าสิบ
เออแม่นแน่เนาะ
โลร้อยเบิร์นอยู่สองเมตรสองตะอูอยู่บ่เนาะ
โอ้โอ้แม่นแม่นแม่น
ไปหลายมองหลายหลงมองบ่
หลงหลงหลง
ขายต้นกากันนะ
ก็ยังเสียเพื่อเก่าละข้าวเมาบ้านเฮา
เดี๋ยวสิบ่เบิ่งกดไหลค์อยู่สิ เดี๋ยวจะบอกกดไลค์ให้
มีการมีการมีการกดไลค์พวก
กดไลค์เลยเนาะ
เบิ่งซื่อก็ได้กดไลค์พวกเว้ย บ่มีบ่กุ้งนะหมู่นี่ บ่มี
แล้ว
มีแต่กบ
เสือถุงเท่าใดอ่ะ
เบิดแล้วแล้วว่ามีแต่ได้เบิ่งเขาว่างามงามผักเรา นี่บ่ กุ้งน้อยบ่มีเอากุ้งใหญ่ก็ได้นะ เอาจานหนึงเอาจานหนึงพอค่ะ ผมหากุ้งน้อยกุ้งฝอยสิมาตำได้อยู่นี่ มันบ่มี
เอานี่นะไปตามให้แซ่บ
อืมเอาตัวใหญ่ละ เอามาโรดมาโรด ซื้อซอยแล้วก่อน พูดแล้วบ่หนาวนี่ เล่นแต่น้ำแข็งมือได้ก็ได้
อันนั้นรู้ประจำใจ
<laughs> ฝนยังก็ดีแต่ปีนี้เนาะตกเบิดปีเลย จนที่สิ้นปียังตกอยู่ ฟ้านั้นเสียงรถเกี่ยวเขาเวินๆอยู่เขาจะเฝ้า <laughs> ใช่
หอยก็มีตาน่ะ
กุ้งมีอีหลีนั่นเด้
เจ้าบาทเลย
เก้าบาทค่ะจะมาสิบจะไหน
แม่ถุงจะบาทครับ
เอาใส่นี่เพื่อนซะก่อน
เออเอาให้เพิ่นขายแต่ก่อน ที่เป็นถุงละเศร้าแล้วคือว่า
โอ้ยคือกันเลยนี่ก็ได้
เอา
เอาไงยาย
โอ้ตายลูก
ยายมัน
เอาซื้อยังคือนักไหวแท้
ต้มนี่เด้อค่ะนี่
อันเท่านี่ก็แถมเนี่ย
มีบ่กุ้ง
มีอยู่จ้านี่สามถุงห้าสิบยายขายนี่
เอาซอยผู้ละถุงสันเอา ตัวนี้เท่าไหร่
เศร้าสามถุงห้าสิบ
เศร้าเอา
เออเบิดเท่านี้
ผู้นี้ถุงหนึ่งผู้นี้ถุงหนึ่งเอาผู้ละสิบสันเอาผู้ละถุง
โอ้ยจ้า
โอ้ย
ซื้อซอยกัน แต่ว่าของยายหลายกว่าอยู่
ใช้ระบบ
เอาซอยผู้ละถุง
หอยมันเด้
เอาตัวนี้ละเอา
บ่งงบ่งง
ถ้าแม่นยายแล้วบ่เว้าก็สิบ่เห็น
ขอบใจหลายๆลูกกระปูหน้าบ่เอาบ่กระปูหน้า
สดๆกำลังไต่ปูนาพอมีอยู่กุ้งนี่อยากกินมาหลายมื้อแล้ว
หลายกว่าหลายกว่าตัวนั้น ถูกมากกะถูกมากก็แห้งเงินหลายเลยเนาะ
เอา อ่อนอยู่บ่แม่
อ่อนแม่ปลูกเอง
บ่
เออผักกาดกระจรปลอดสารไร้สารตัวนี้เศร้าตัวนี้สิบลูก
มัดเท่าใด ได้แล้วบ่
สามมันห้าสิบแม่ก็ขาย
เอามัดหนึ่งที่แม่มัดหน่อยเนี่ย
เออ
ซื้อซอย
จ้าโอ้ย
มีถุงบ่ถุงมาใส่ บ่มี เงินเบิดแล้วทางนี้
เก้าบาทลูกหนึ่งแล้วก็มีเด้อ หนึ่งแล้วก็มีนี่มันหานาทีนี่
มันหาเนี่ยก็
มันหานาทีแม่หนึ่งแล้วก็มีนี่
นี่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 มันแนวนี่
นี่นี่มันแนวนี่แหละหนึ่งนี่เหนียวหวานแซ่บอืม
มันห้านาที บ่แม่นมันสำปะหลังบ่แม่
บ่ลูกมันหานาทีลูก
คนละแนว
เอาไปย่างไฟกันแซ่บ
มันห้านาที ได้กินแล้วกุ้งบานนี่เกือบบ่ย่างมาทางนี้พี่น้อง เนี่ยเราขายยังน้อนี่ปลา ปลาบักบวบ เกือบบ่ย่างมา เออ ตลาดเขมราฐพูดละ บักแตงข้าวเมาก็ยังมี ฮะ ข้าวคั่วไผขายแล้วบัดนี้อัดย่างไปทางพุ่นละ ไป หวีจักบาทหวีละสามสิบห้า จักสิขายไผก็สิขายผมนี่ละเอาหวีนี่ เฮ้ยเอาหวีนี่วะ อันใดไง เอาหวีใดเท่ากินทันมีเนาะ นี่แล้วพอดีเอาตัวนี้แล้วแม่ เราจะสิได้เสียบป้ายไหม ท่านเด็ดทั่วตลาดอยู่เตรียมมือแล้วบ้านี่ มากับผู้ถือครับขั้นมากับผู้ถือก็พอซื้อได้เนี่ยเขาอยากกินกุ้งกันนะพี่น้อง
พอซื้อได้เนี่ย
เออพอซื้อได้ <laughs> โอ้
ขอบคุณค่ะ
คักจะเด้อบัด ฝนยังมาดีเถอะ กล้วยมาจากทางไหนแม่บ้านเฮา
พวกกล้วยข้าวมิงจ้ะ
กล้วยคำสมิง
จ้ะ
โอ้เรามาไกลเติบตัวนี้
ไหนเสริมนี่จ้ะ
วันเสาร์วันเสาร์พอกันครับคำสมิง
จ้ะจ้ะ
สุดยอดเลยบรรยากาศบ้านเฮาถือลมถือหยังเลาะอะไรยามนี่ว่ามันเสียขยาวเด้ยามหนาวก็ได้ <laughs> กันฝนครับฝนดีแห้ง แตงโม
ว่าหนังนั่นแหละ
ปลาอันนั้นบ่
ปลาหนัง
ช่วยหั่นแหละ
ปลาช่วย
มันยังอยู่ทางหนึ่ง
ปลาสวยปลารวย มาเบิ่งปลาแดกครับเห็นปลาแดกผมแวะเบิ่งประจำมักเราเฮ็ดพุ่นนะอู้ยตัวนี้คือสิเอาไปปิ้งเนาะนี่เนาะ
แซ่บเบิดปลาแดกเจ้านี่เออ
นี่ก็ปลาแดกบ่แม่นี่
ปลาแดกเบิดส่วน
ปลาแดกเจ้านี่
อ๋อติโถ
ปลาแดกเจ้านี่บ่ต้องห่วง
บ่ครับตำแจ่วบองก็จะแซ่บเนาะ
ก็สิแม่นั่นเอาไปเทื่อละ
อันนี้ เอาไปลองนี่ที่นี่
เป็นหมื่นก็เอาไป
อืม แล้ว
แก้วปลาโอ้ย
ซิมเบิ่งซะก่อน
โอ้ยแล้วว่ะ
นะ
แก้วปลาเอาซื้อน้ำแน่น่ะแก้วปลาแก้วเนื้อนั่นแซ่บแซ่บ
จักบาทละหัน
อันละร้อย
อันละร้อย
ละห้าสิบก็มี
ซื้อมาสิ ห้าสิบก็มี
เห็นปลาแดกเราก็เลยแวะมาเบิ่งปลาแดกแล้วมันเป็นแต่เสียกใส่แบบพริกดิบ
เอามาแบ่งกันเด้อละเงิน
ซื้อซอยแน่ๆมึงตั้งแต่เล่าอันละทายนั่นทายนี่หั่นนะ
เอาเอาเอา
นี่บ่
นี่นี่นี่
ปุกหน่อยที่แม่มาซิมมึงดูเท่าไหร่หัน
จ้ะ ปลาได้ตัวนี้ห้าห้าสิบบาท
บ่ ห้าสิบบาทเอาปุกหนึงปุกหนึง
ตัวแมงดาก็มีเอาแมงดาบ่
เอาแมงดาก็ได้ ผมมัก
เอาสองอย่างที่อย่างละห้าสิบ
เอาแนวหนึ่งสะก่อนมันหลายมื้อนี้
นั่นแซ่บแซ่บนั่นเฮ็ดว่านนี่
<laughs> ย่านกินบ่ทันเอาไปใส่ตู้เย็นไว้ได้บ่
ได้
ได้บ่
ได้บ่
แล้วเว้ยไปเท่าใด
เสีย
บ่เสีย
เอาเป็นเดือนก็บ่เสีย
บ่เสียมีแต่เบิด
ไม่ตะเบิด
มีแต่เบิด
นี่นี่นี่เอาหลุน
<laughs> เอาแมงดาครับเอาแมงดากับพ่อแม่
เอาเราบ่ได้ถุงใส่ให้เราเอาถุงนี่
ซื้อเจียวบองน้ำเหล่าเอานี่บ่ปลาแดกอันนี้บ่เฮ็ด
อันนี้ปลาแห้งตัวนี้
โอ้ปลาแห้งอืม
อืมตัวนี้ปลาแห้ง
เอามาซิมครับเอามาซิม
ปลาแดกตั้งหาก ถ้าติดถ้าติดใจแล้วมาเอาห่านนี่เร็วลูก
ทางใน ครับ <laughs> ทางในก็มีกับเขาคือกันพุ่นน่ะบ่ได้มีแต่เสื้อผ้าหน้าแพร
ปลาแกงมีแต่ตัวใหญ่ๆข่อยเอาไปคนลุกเบิดเงิน
มันหมานครับ
เงินหกพันกว่าว่าบ่รู้เงินยัง
ออกมาแต่ตลาด วัดประชาเกษมตลาดวันจันทร์บ่ไกลครับก็สิเป็นหิมโขง ริมฝั่งโขงเขมราฐพุ่นแล้วกำลังนับที่โปบอยู่ เพิ่นบ่ทันได้มาดอกมันเช้าๆอยู่ เฮามาแต่เช้าโพดมื้อนี้แฮ่งมื้อฝนตก เสืองาม เบิ่งน้ำโขงก่อนพี่น้องเดือนพฤศจิกา โหว่ามันสิขึ้นน้อยหรือขึ้นหลายหรือว่าสิลงหลายปานใด ตะวันออกสุดเขตแดนสยามอำเภอเขมราฐครับอุบลราชธานี เอื่อยแล้วเฮาก็มาพุ่น ตลาดลานดอกจานครับตอนนี้เปิดซุมื้อพูนป้า ป้าแต้มก็ไปเก่งแล้วเห็นหยังพูนชุวับชุแวบ เดี๋ยวพายางไปเบิ่งจักหน่อย ผมบ่ได้มาโดนคือกันเด้ โอ้นกหลายขนาดเลย เปิดห้านแล้วบ่ทั้งนี้นี่
โอ้กำลังจ้า
กำลังจ้ากำลังจ้า เข้ามานี่มีแต่คนสวย ขออนุญาตจอบเบิ่งนำเนี่ยเด้อ อีแม่เอ้ย ปาดคืองามแท้มื้อนี้ ปลาอีหยังก็สวยๆงามๆนี่
ปานา
ปลานาง ปลาเนื้ออ่อนซื้อไปนึ่งซื้อไปปิ้งครับทาเกลือนี่น้อยเสียบใส่ไม้ อู้คักจังกินกับตำบักถั่วบาดนี่ โลเท่าใดบุล่ะเมียเราขาย
หัว
พุ่นบ่แม่ค้ากำลังเฮ็ดครับ นี่ล่ะเฮามาเช้าๆแม่ค้าก็กำลังเตรียมเครื่องเตรียมของ ด้วงมะพร้าวมีคือเก่า อุ้ยคักเนี่ย เขาเจ้าเฮ็ดหยังกันจังพุ่นคือคึกคืน <laughs> บ่ได้มาดนแล้วเด้อครับตลาดลานดอกจานเขมราฐครับตลาดนี้มี ทุกมื้อครับตลาดมีทุกมื้อแต่ว่าต้นคลิปนั้นสิเป็น สิเป็นตลาดอยู่ในวัดป่าประชาเกษมตลาดไทยลาว ทุกเช้าวันจันทร์ ข้อยว่าเจ้ากลมๆเงยๆยังอยู่นี่ข้อยย่างมาเบิ่งนำ
นี่แบบโตเหย้า
นี่ของตาย
ปลาแต้มกับไอ้เก่ง อ่าจิโธ
นี่แบบโตเหย้านำเด้อพี่น้องเด้อ
ตัวเหย้านี่มันขายอีกราคาหนึ่งบ่นี่
ตัวเหย้าโลละสองร้อย
โลละสองร้อย
โตเหย้าขายเป็นโล
เออ
ที่โป้มนี่บ่โลละสองร้อย
ตัวเหย้าตัวเหย้า
เฉพาะโตเหย้าครับมันบ่ทันได้ตายเด้อครับมันเหย้าซื่อๆโลละสองร้อย
เหย้า
ตัวเหย้าโลละสองร้อยบาทใครอยากได้ตัวเหย้าก็มาซื้อเอาครับ ผมว่ามันก็พอปานกันล่ะ เนาะ
จังไดเอาสดไปก็ไปให้มันเหย้า
เออ เอาขี้มันออกก็คือเก่าหั่นล่ะ
บ่แม่นให้เหย้าแล้วตาย
ลานดอกจานเดี๋ยวพาเลาะเบิ่งจักหน่อยก่อนโอ้ยบ่ได้มาโดนเด้อพี่น้อง ออกดอกออกผลแล้วบ่ทางนี้ เฮามาแต่เช้า เบิ่งนำแหน่เด้ออีแม่เขียดอีหยังนี่แม่
โอ้ยเขียดน้อยเขียดเขียดซ้ายลูก
นี่บ่เขียดทรายได้ขัวแล้วเนาะ
หัวแล้ว
ขัวเขียดทรายแล้วเด้อพี่น้อง ลานดอกจานตลาดริมโขงอำเภอเขมราฐครับ
อืมตัวนั้น
ผู้ใดอยากได้มาซื้อเอา
ดิโปมตัวนั้น
มันคือออกได้
จ๊ะมันหมุนออกนี่แหละ
นี่เด้อันเขียดนี่เด้เขียดหยัง
เขียดโม่
เขียดโม่
เออเขียด
ตัวใหญ่บ่ลูกเบิ่งนำแหน่
อืม
พอปิ้งบ่โอ้ยออกนำเลย
มันออก
โอ้พอดีปิ้ง ถุงเท่าใดบุเรากำลังเฮ็ดพี่น้อง
ถุงละห้าสิบบาท
ถุงละห้าสิบ ห้าสิบบาท บรรยากาศดีดี ไอ้ไก่ ตื่นแล้วบ่ <laughs> บ่ได้มาเหิงยังว่าวันนี้มาจอบเบิ่ง หามี หามีแนวเป็นแต่แซ่บนี่ล่ะมาตอนแม่ค้าหานี่แต่งหน้าแต่งตานี่ล่ะยามเช้าๆล่ะลบไปละลี่ลี่ลี่เฮาลี่ <laughs> น้องสาวผม อิหยังในวูมื้อนี้จิโปม มีทั้งแบบใส่ขี้บ่นี่ ใส่ขี้เรียบร้อยพร้อมส่ง หมูป่าอย่าแปรกลับเด้ ทางนี้กำลังเตรียมห่านคือกันโอ้ออล่าเราจับขนาด
หายไปไหนมาตั้งนาน
เลาะมอๆแม่ๆน้ำบานเฮานี่ล่ะปลาหยังคือปลาใหญ่แท้นี่ ปลาบึกบ่เปิด
กับไอ้บ้านเราเอิ้นปลาหูแต้มเนี่ยมันสิเป็นแต้มดำๆในหูมัน
ปลาหูเตียม น้ำโขงบ่นี่
เนี่ยนะ
ปลาน้ำโขงโลเท่าไหร่
โลร้อยค่ะ
ร้อยห้าสิบบาทปลาย่อนเจ้าเด้
ยอดโลสองร้อย
ปลาย่อนโลสองร้อยสอราคาให้แล้วเด้อพี่น้อง คันบ่สอก็ว่าบ่สอ <laughs> ผู้เบิ่งก็ได้ ก็เลยสอให้แหน่ จิโปมเด้แม่มื้อนี้เท่าใด
ร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบ จิโปมนี่สิอยู่ระหว่างนี่แหละพี่น้องร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบนี่ล่ะ ยามหายากหาง่าย น้องงัวมาแล้วบ่มื้อนี้
ยังไม่มา
ยังบ่มา
บ่ายเที่ยงบ่าย
เที่ยงบ่ายผู้ใดอยากเอาน้องงัวก็มาพุ่นละช่วงเที่ยงๆบ่ายๆแล้ววะ แมงแคง จานละร้อยนั่งจักรจันทร์มีเอื้อยทั้งโค้งเจียมแล้วแล้วอยาก ผมบ่ได้ซื้อไปให้อยู่ อีหยัง <laughs> จาดกันละทางไหนวันนี้ มวน มวนกรุบหอยเดียหอยเดียครับ หน่วยใหญ่ๆนี่หอยเดือหน่วยคือๆกันจักหน่อยใช่ละหอยหอม
หอยหอมยังเงี้ยเพราะเอ็มหนาวฮะนี่
แม่นซะบ่
หอยหอมหอยหอมกันหนาฝน
ห่วย บ่หอมบ่ยามหนาว
อันนี้หอยผม
ผมเราคิดว่ามันสิหอมยามหนาวแหละ อีหยังในบัวทางนี่ อ๋อแม่เป้งพี่น้อง เป้ง ครัวเรียบร้อยบ่แม่ จานเท่าไหร่บ่แม่แล้วขาย จานละร้อยครับเป้งพี่น้อง เอาไปเฮ็ดเมียงอู้แซ่บกินได้เลย เช้าๆก็บ่เห็นไผดอกเจ้าหันได้มา อืมเจ้าหันได้มาเห็นแต่พัดลมนี่แหละ
ห่วย ข่อยเห็นก่อนเสา ข่อยบ่เห็น
ปลารสพี่น้องปลารส ปลารสแห้งครับขายเป็นจาม จามละแปดสิบหรือร้อยหนึ่งบุ จามละร้อยครับ ปลารสแนวหากินยากจังหน่อยเด้อนี่ เขียดแห้งกบแห้งมีเบิดซุแนวแมงแข้งถือว่าเขามาอัปเดตแนวขายช่วง ว่าสิว่าหน้าหนาวก็จักสิว่าจังไดดอก หน้าฝน <laughs>
มือหนึ่งมีสามฤดู
หน้าฝน ตกอยู่วัดมื้อ มากระบกใหม่ครับกระบกเขาดอเขาก็คอบุนี่ สุดยอดเลยห้าสิบบาทถุงบักใหญ่ น้ำเพิงก็มีเด้อหลายแหน่ก็สิเป็นจิโปมครับฤดูกาลเพิ่น ตามฤดูกาลครับ พาไปเบิ่งน้ำโขงก่อนว่าสิพาไปเบิ่ง ตลาดยามเช้าๆคันผู้ใดอยากกินอาหารปลาก็มาเลยครับตลาดนี้ เปิด เปิดเวลาประมาณนี่ละสันเดผมมานี่ เจ็ดโมงแปดโมงเอาคันจะให้หลายๆแหน่ก็มาประมาณจักเก้าโมงพอดี เพิ่นยังสิมาเบิดสุคนยามหนาวๆเพิ่นก็ตื่นสวยแหน่นะแม่ค้า <laughs> ว้าดิโธ ขออนุญาตพามาเบิ่งจักหน่อยก่อนโอ้ เรือกำลังเข้าพอดี น้ำโขงลงหลายเติบ บรรยากาศบ้านเฮาครับท่าด่านอำเภอเขมราฐ อุบลราชธานี ตรงข้ามก็จะเป็นบ้าน ท่าประชุมทางคุณก็กำลังเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำเหมือนกันพี่น้องแต่ว่าบ่ฮู้ว่าฝนตกเพิ่นสิเกี่ยวบ่ ข่อยบ่เกี่ยวเด้อฝนตกนะ <laughs> กำลังมาครับ มาแต่ทางคุณก็จะเป็นท่าประชุม เกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำแล้วแล้วบุพี่น้องทั้งเมืองลาวก็ได้ คือมื้อนี้เป็นมื้อวันจันทร์ วันจันทร์เพิ่นก็สิมาหลายเติบ เพราะว่า เพราะว่ามันเป็นมื้อตลาดเพิ่นเอาเครื่องมาขายของมาขายก็มาซื้อเครื่องพร้อม โอ้คือย่างไก่เลย โอ้ได้หยังเนี่ยบุพุ่นกระสอบ มีหวายบ่น้อ เบิ่งแม่แล้วขึ้นหั่น <laughs> แล้วยานแล้วปวดขา เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วล่ะบ่แม่
ยังยัง
ยังบ่แล้วยังบ่ได้เกี่ยว
เกี่ยวละสีคือน้ำแล้วก็ย่างอีก
สีน้ำขาดแต่น้ำฝน
ลอยกระทงแล้วจังสิเกี่ยวอีก้
โอ อยากน้ำฟ้าน้ำฝน มาแต่บ้านใดก่อนนี่
แต่
ปากซอง ปากซองเมืองสองขอน คอยยางเด้อแม่เด้อ เมื่อนแหน่จักหน่อยได้ฝนตก
ฝนก็พอดี
เออแล้วเดือกยางขี้ดินมันจังบ่อันนี้คัก ยางนี่มันปวดขา ไว้บนนั้นเขาเจ้าใดมา
ไหว
ไว้เนาะ พุ่นน่ะยายก็ได้ ได้แต่ของปลามา เตาปลาเตาปลาตาเป่า <laughs> เกี่ยวข้าวหรอแม่
เกี่ยวแล้ว ลูกเต็มทงเนาะฝนตกแล้วบ่กะ
ยากน้ำแต่ฟ้าแต่ฝนนี่ยังคือตกดีแต่ก็ปีนี้ก็ได้
นี่ได้ตกฝนตกยามคนเกี่ยวเขา
พุ่นนี้วันที่เจ็ดที่แปดพุ่นสิมาอีกบ่
บ่
อย่าว่าเถอะผมว่า
มันสิบ่ได้อัน
เกี่ยวมันบ่ยากมันยากบัดคน
มันสิบ่ได้อัน มาเขาผูกต่อบ่เขาแล้ว
มันสิบ่ได้ไถต่อแล้วก็พอดีบ่ได้เฮ็ดเพิ่ม ตกอีกแล้วฝน สงสัยสิเบิดมื้ออีกแล้วมื้อนี้ สบายดี พี่น้องบ้านใดน้อนี่ สบู่ไซ เกี่ยวข้าวแล้วบ่อีพ่อทางนั้น
เกี่ยวแล้วไปละส่วน
เกี่ยวแล้วล่ะ
ยังอีกส่วนหนึ่ง
ค่าฝน <laughs> ค่าแต่น้ำแนวเดียวนี่แหละ พี่น้องบ้านสบู่ไซ ทางนั้นก็ คือกันกับบ้านเฮาล่ะข้ามไปก็สิเป็นไร่เป็นนาเป็นทุ่งเป็นไร่เป็นนา ก็บ่ได้ต่างกันครับ มาเอาแนวว่าซั่น ได้หยังบ่เครียดน้อยวะนี่ มาจ่อเบิ่งของเพิ่นสิเอาขึ้นมาขายเด้อพี่น้อง
เท่าไหร่ล่ะ